มาอีกครั้งตั้งรับอีกหน พายุฝนฟ้าคะนอง จากลมตะวันตกพัดฝนเข้าเหนือ ลมตะวันออกพัดฝนเข้าอีสาน กลางตะวันออก ภาคใต้ตอนบน พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วัธิพรลุกวิลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนในช่วงเย็น คืนนี้มินจะพามาดูและติดตามในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ที่จะเริ่มพัดฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จากที่ในช่วงนี้ในด้านของมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกนำฝนเข้าสู่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ 17 พฤศจิกายน จนถึง 18 พฤศจิกายน จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดฝนเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีกครั้งในบางพื้นที่ ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงติดตามเส้นทางของพายุ เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ 16-17 พฤศจิกายน ในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลง ทำให้ลมหนาวมีความเบาลงนะครับ ทิศทางลมมีความแปรปรวน จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรก และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้มีอากาศร้อนเข้ามาในตอนกลางวัน ทำให้ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน ยังมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลาง เมฆเพิ่มมากขึ้นบ้างนะครับ และมีหมอกบางในตอนเช้า ในบางพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บริเวณยอดดอยยอดภู พอมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัสกันในช่วงนี้ ดังนั้นในด้านของการเดินทางสัญจร ต้องระวังทัศนวิสัยในการมองเห็นต่ำลง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้ ต้องป้องกันและเฝ้าระวังผลผลิตทางการเกษตร ที่อาจจะเสียหายได้ และระวังสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง ส่วนภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ 18-25 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ จะทำให้มีลมกระโชกแรง อากาศจะเริ่มเย็นลงอีกครั้ง และอาจจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือทางตอนบนอีกครั้ง ส่วนภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นอีกครั้ง หลังวันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ต้องติดตามและเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสมเป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งในวันนี้ภาคอีสานก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ ในอีสานทางตอนล่าง รวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน จะอยู่ที่ประมาณ 10 จนถึง 40% ของพื้นที่ ซึ่งนะครับ ในวันนี้ 16 พฤศจิกายน 2567 แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก จากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก 16 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร กระบี่ ตรัง สตูล ยะลา และนราธิวาส ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักในวันนี้ 16 พฤศจิกายน 2567 พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ต่อไปจะพาไปดูในด้านของเส้นทางของพายุอูซางิ อูซางิมีทิศทางเดิมอยู่นะครับ แนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวหันหัววกกลับจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้แทนนะครับ และเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศไต้หวัน และคาดว่าจะสลายตัวบริเวณพื้นที่ทะเลต่อไปนะครับ ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ส่วนอีกลูกนะครับในด้านของพายุมานยี มานยีมีทิศทางการเคลื่อนตัวเข้าสู่ฟิลิปปินส์ทางตอนบน ซึ่งในขณะนี้อยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ฟิลิปปินส์ในวันที่ 17 พฤศจิกายน หลังจากนั้น 17-18 พฤศจิกายน จะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ทางตอนบน และจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือ มุ่งหน้าเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำ และประเทศจีนทางตอนใต้ต่อไป ซึ่งหลังจากนั้นก็จะสลายตัวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากในช่วงระยะเวลาดังกล่าว จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 16-17 พฤศจิกายน 2567 ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาและสูงสุด 31-36 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นทางตอนบนของภาค จะมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ส่วนมากชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาและสูงสุด 34-36 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีหมอกบางในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีหมอกบางในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาและสูงสุด 31-34 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีหมอกบางในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ตกหนักบางแห่งบริเวณกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ